สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ค่ะ กับคุณครูปิยธิดาใจเอม นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ หนึ่ง นักเรียนอธิบายการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ได้ สอง นักเรียนมีทักษะการเปรียบเทียบลักษณะสำคัญ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ สาม นักเรียนเห็นความสำคัญของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ค่ะ นักเรียนดูภาพตัวอย่างยุคสมัยก่อนนะคะ และช่วยกันสังเกตว่าในภาพคือยุคสมัยอะไร วันนี้คุณครูมีคำถามด้วยนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนดูจบแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนรู้หรือไม่คะว่าแต่ละภาพอยู่ในยุคสมัยใดของทางประวัติศาสตร์ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันตอบนะคะ ว่าเราเห็นอะไรในภาพนะคะ ภาพแรกนะคะ อ่า เรามาดูภาพแรกนะคะ ในภาพแรกนักเรียนตอบได้ไหมคะว่าภาพแรกคือยุคอะไร ยุคอะไรคะ คือยุคไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ ส่วนภาพที่สองนะคะ ภาพที่สอง นักเรียนลองสังเกตนะคะ นักเรียนเห็นอะไรในภาพ เห็นหินนะคะ เราจะตอบว่าอะไรดีคะ คือยุคหินนั่นเองนะคะ ส่วนภาพที่สามนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ สังเกตเห็นโลหะนะคะ เราก็จะตอบว่ายุคโลหะนั่นเองค่ะ ส่วนภาพที่สี่นะคะ เป็นยุคเกี่ยวกับสำริดนะคะ ซึ่งมีอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ เช่นมีดนะคะ ส่วนภาพที่ห้า อ่า ภาพที่ห้านะคะ นักเรียนจะเห็น อ่า มีโทรศัพท์ มีคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งมีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยนะคะ ยุคนี้คือยุคปัจจุบันนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนดูภาพยุคสมัยแต่ละยุคกันแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์กันค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยังไม่มีตัวอักษรใช้บันทึกเรื่องราว นักโบราณคดีจะศึกษาเรื่องราวสมัยก่อนประวัติศาสตร์ โดยอาศัยหลักฐานทางโบราณคดีค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็นสองยุคนะคะ ได้แก่ยุคหินและยุคโลหะค่ะ ยุคหินนะคะ ก็คือยุคหินเก่า ยุคหินกลาง ยุคหินใหม่ ส่วนยุคโลหะ ได้แก่ ยุคสำริด ยุคเหล็กค่ะ ยุคหินแบ่งออกเป็นสามยุคนะคะ ได้แก่ยุคเก่า ยุคหินกลาง ยุคหินใหม่ค่ะ ภาพยุคหินเก่าค่ะ ภาพยุคหินกลางค่ะ ภาพยุคหินใหม่ค่ะ ยุคโลหะแบ่งออกเป็นสองยุค ได้แก่ยุคสำริด ยุคเหล็กค่ะ ภาพยุคสำริดค่ะ ภาพยุคเหล็กค่ะ สมัยประวัติศาสตร์นะคะ เป็นยุคสมัยที่มนุษย์รู้จักประดิษฐ์อักษรขึ้นมา ใช้แล้ว โดยได้มีการบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ มักพบอยู่ตามผนังถ้ำ แผ่นดินเหนียว แผ่นหิน ใบลาน และแผ่นโลหะค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้เรื่องยุคสมัยประวัติศาสตร์กันแล้ว วันนี้คุณครูมีคำถามชวนคิดสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่สมัยคะ นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ คำตอบก็คือสองสมัยนั่นเองนะคะ ก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามที่สองนะคะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ใช้สิ่งใดเป็นเกณฑ์ในการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ ตอบว่าอะไรคะ คำตอบก็คือตัวอักษรค่ะ จบแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ